วัดแดงประชาราษฎร์สงบลมเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลางานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาย ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงยามตายามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมามาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังคำเทศนาเสียงสวดมนต์ไพเราะดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทยสืบทอดงานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวชุมชนเข้มแข็งวัดแดงเป็นศูนย์รวมใจมาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรืองและขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบานพระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคนมาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันนามนต์ถวายสังฆทานฟังธรรมส ใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นคนน้ำงานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญที่วัดแดงชื่นใจยิ่งนัก ได้พบไปญาติมิตรสร้างความรักสามัคคีขอให้บุญกุศลส่งผลให้เจริญ สุขกายสุขใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา
ค่ะในนามของผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเสาธงหินก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆนะคะโครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยโดยหลวงพ่อธงชัยธรรมกาโมและบริษัทนำวิวัฒน์เมดิคอลคอร์ปอเรชั่นค่ะที่วันนี้ได้เดินทางมาบริจาคเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับทางรพสต ในวันนี้นะคะรพสตก็จะนำเครื่องมือเหล่านี้ไปดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ต่อโดยในผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงของเราเนี่ยค่อนข้างมีเป็นจำนวนมากค่ะเราก็เลยอยากได้เครื่องมือในรูปแบบของ ผ้าอ้อมแพมเพิร์สหรือว่ารูปแบบในเรื่องของ เครื่องช่วยหายใจหรือเครื่องผลิตอ๊อกซิเจนค่ะในการที่จะนำส่งต่อในการดูแลของผู้ป่วยในพื้นที่ของเราดียิ่งขึ้นไปค่ะ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ และอีกส่วนหนึ่งที่เรายังอยากขอรับสนับสนุนนะคะก็คือจะเป็น walker แพมเพิร์สหรือว่าจะเป็น wheelchair ค่ะเพราะว่าผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงของเรามีเป็นจำนวนมากทั้งนี้เราก็มีจากส่วนรัฐเหมือนกันที่เข้ามาช่วยเหลือแต่เพียงแค่ว่าอาจจะต้องรอระยะเวลาถ้าเรามีส่วนนี้เข้ามาช่วยเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ผู้ป่วยของเราได้รับการเข้าถึงและก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างท่วงทันท่วงทีค่ะ ไวไปไหม ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆในตัวแทนของสาธารณสุขนะคะเพราะว่าการที่เราจะได้เครื่องมือมาแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องใช้งบประมาณแล้วก็ต้องทำเรื่องค่อนข้างที่จะนานในการที่เราได้รับการช่วยเหลือในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะอยากให้โครงการนี้มีต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะได้ส่งต่อความรู้สึกดีๆหรือว่าในการดูแลนะคะให้กับผู้ป่วยในชุมชนต่อไปค่ะ
โอ้โหน้ำตาจะไหล